ปีใหม่เรนเดอร์ใหม่กับคอนเซปต์ iPhone 14 Pro Max สีใหม่ สีเขียว Forest Green ทีม AirPods ของ Apple เผยต้องการแบนด์วิดต์เพิ่มขึ้นมากกว่า Bluetooth รวมอุปกรณ์ Apple ที่อาจได้เห็นกันในปี 2022 ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า ปีใหม่เรนเดอร์ใหม่กับคอนเซปต์ iPhone 14 Pro Max สีใหม่ สีเขียว Forest Green จะสวยแค่ไหนมาชม ถึงแม้ยังอีกหลายเดือนกว่าจะถึงช่วงเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ ประจำปี 2022 แต่ทาง @ApplePro เจ้าพ่อเรนเดอร์ก็ทำการเรนเดอร์ iPhone 14 Pro Max ที่มาในสีใหม่ สีเขียว Forest Green ที่ดูคล้าย Midnight Green ของ iPhone 11 แต่สีที่ทาง Apple Pro Render นี้จะออกไปทางสีเขียวที่ชัดเจนกว่า และยังมีดีไซน์กรอบเลนส์กล้องหลังแบบเรียบไปกับตัวเครื่องอีกด้วย iPhone รุ่นใหม่ของปีนี้คาดว่าจะใช้ชื่อ iPhone 14 ตามเคย และยังมาด้วยกันถึง 4 รุ่น แต่ถูกปรับเหลือแค่ 2 ขนาดหน้าจอได้แก่ 6.1 นิ้ว และ 6.7 นิ้ว ไม่มีรุ่นมินิอีกต่อไป โดยจะเป็นดังนี้ iPhone 14 หน้าจอ 6.1 นิ้ว iPhone 14 Max หน้าจอ 6.7 นิ้ว iPhone 14 Pro 6.1 นิ้ว iPhone 14 Pro Max 6.7 นิ้ว นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า Apple จะนำดีไซน์ที่คล้ายกับ iPhone 4 มาใช้งาน รวมถึงเปลี่ยนมาใช้หน้าจอแบบ punch hole แบบเจาะรูเพื่อฝังกล้องหน้า เข้ามาใช้งานแทนรอยบากแบบเดิม แต่หน้าจอแบบเจาะรูนี้จะถูกใช้งานในรุ่น Pro เท่านั้น และยังมีการอัปเกรดกล้องให้มีความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ทีม AirPods ของ Apple เผยต้องการแบนด์วิดต์เพิ่มขึ้นมากกว่า Bluetooth ทีม AirPods ของ Apple เผยต้องการแบนด์วิดต์เพิ่มขึ้นมากกว่า Bluetooth เมื่อเดือนตุลาคม Apple ได้เปิดตัว AirPods รุ่นที่ 3 ที่มีการออกแบบใหม่ ซึ่งได้มีการปรับปรุงรองรับ Adaptive เสียงรอบทิศทาง และฟีเจอร์ใหม่ๆอื่นๆ เพื่ออธิบายถึงดีไซน์ของ AirPods 3 แกรี่ กรีฟรองประธานฝ่ายเสียงของ Apple ก็ได้ให้สัมภาษณ์จากกรีฟกล่าว AirPods 3 นั้นสร้างขึ้นด้วยส่วนประกอบที่ทำเองทั้งหมด โดยไม่ใช้สิ่งใดที่นอกเหนือจากที่มี Apple ได้ใช้ระบบเสียงที่ซับซ้อน พอร์ตเสียงเบสที่ปรับมาอย่างดี และตัวขยายสัญญาณที่ทำเอง เพื่อที่จะได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และเมื่อถามว่า Bluetooth กำลังรั้งฮาร์ดแวร์ของ Apple และกำจัดคุณภาพเสียงหรือเปล่า กรีฟก็ไม่ได้ตอบอะไรมากนัก แต่เขากล่าวว่า Apple ทุ่มเทอย่างหนักเพื่อใช้ประโยชน์สูงสุดจาก Bluetooth และก็สามารถพูดได้ว่า Apple ต้องการแบนด์วิดต์มากกว่า ที่มา MacRumors รวมอุปกรณ์ Apple ที่อาจได้เห็นกันในปี 2022 โดยในปี 2021 นี้ Apple มีการเปิดตัวอุปกรณ์พร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆเพียบ และในปี 2022 เราก็อาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆอีกเช่นกัน โดยเราจะมาคาดการณ์กันครับว่ามีโอกาสที่เราจะได้เห็นอะไรบ้าง MacBook Air รุ่นใหม่ หนึ่งใน MacBook ที่ขายดีคงไม่พ้น MacBook Air ที่มีราคาประหยัดและสเปคที่จัดเต็ม โดย MacBook Air รุ่นใหม่คาดว่าจะใช้ดีไซน์ขอบแบนเรียบเท่ากันทั้งเครื่อง ซึ่งอาจมีการตัดความเป็นเอกลักษณ์ของ MacBook Air ออกไป ที่ส่วนหน้าจะบางกว่าหลังเครื่องครับ ทั้งนี้ตัวเลือกสีสันก็อาจจะมีคล้ายกับ iMac 24 นิ้วในปี 2021 รวมถึงอาจมีรอยบากบนหน้าจอเหมือนกับ MacBook Pro รุ่นใหม่และใช้ชิป M2 เป็นรุ่นแรกของตระกูล Mac Mac Mini และ Mac Pro ทั้งสองอุปกรณ์นี้ Bloomberg เคยรายงานแล้วว่า Apple กำลังพัฒนา Mac Pro รุ่นใหม่ที่ใช้ขุมพลังจาก Apple Silicon และเรื่องของขนาดอาจจะเล็กกว่าเดิมครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมเลยทีเดียว แถม Mac Pro รุ่นใหม่อาจจะมีแกนประมวลผลถึง 20-40 คอ และ GPU มากถึง 46 และ 128 คอ ทั้งนี้เราอาจจะได้เห็น Mac Mini Pro ที่เป็นการดีไซน์ Mac Mini แบบใหม่ที่ทางจอห์น พอเซอร์ระบุว่าจะมาในรูปแบบ Flex Guard Light ที่มีการสะท้อนที่ด้านบนตัวเครื่อง iMac รุ่นใหม่หลังจากที่เราได้เห็น iMac รุ่น 24 นิ้วกันไปในช่วงต้นปีที่ผ่านมา เราก็อาจจะได้เห็นรุ่น 27 นิ้วในปีนี้กันครับ โดยโมเดลในรุ่นปัจจุบันยังเป็นชิป Intel ที่หลงเหลืออยู่ ดังนั้นก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยการใช้ชิป Apple Silicon เป็นครั้งแรกใน iMac 27 นิ้ว ทั้งนี้เราอาจจะได้เห็นหน้าจอ Mini LED พร้อมโปรโมชั่น 120 Hz เป็นครั้งแรกอีกด้วย ทั้งนี้สเปคคร่าวๆของ iMac รุ่นใหม่จะมีแรม 16 GB เป็นพื้นฐาน SSD 512 GB และจะมีพอร์ต HDMI SD card และ USB-C Thunderbolt iPad Pro รุ่นใหม่ในปีนี้ iPad Pro ได้มีการเปลี่ยนแปลงด้วยการใช้ชิป M1 เข้ามาเป็นครั้งแรก และในปี 2022 ก็มีแววได้เห็นรุ่นใหม่ทันที ซึ่ง Bloomberg รายงานว่า Apple กำลังพัฒนา iMac Pro รุ่นใหม่ ที่จะใช้ฝาหลังเป็นกระจก และรองรับชาร์จไร้สายรวมถึงชาร์จย้อนกลับเป็นครั้งแรกทำให้เราสามารถวาง iPhone หรือ AirPods ที่หลัง iPad Pro รุ่นใหม่เพื่อชาร์จได้ทันที ทั้งนี้ใน iPad Pro รุ่นใหม่ เราก็อาจจะได้ใช้เทคโนโลยี Mini LED ในรุ่น 11 นิ้วเป็นครั้งแรกด้วย iPhone SE 3 หนึ่งในรุ่นที่มีข่าวลือประจำ คงไม่พ้น iPhone SE 3 ที่เป็นว่าที่ iPhone รุ่นประหยัดครับ ซึ่งตามข่าวลือ iPhone SE 3 ยังคงใช้ดีไซน์แบบเดิม แต่อัปเกรดชิปเป็น A15 Bionic และรองรับ 5G iPhone 14 ที่ขาดไปไม่ได้เลย คือพระเอกอย่าง iPhone 14 Series ที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องดีไซน์ครั้งใหญ่ โดยนักวิเคราะห์ชื่อดังอย่างหมิงฉือกัว ระบุว่าเราจะได้เห็นรุ่น 6.1 นิ้ว 2 รุ่น และ 6.7 นิ้ว 2 รุ่น ซึ่งชื่อรุ่นจะมี iPhone 14 iPhone 14 Max มาแทนรุ่นมินิ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max Apple Watch Series 8 เมื่อมี iPhone รุ่นใหม่ก็แน่นอนว่าต้องมี Apple Watch รุ่นใหม่ครับ โดย Apple Watch Series 8 ยังไม่มีรายละเอียดหลุดออกมามากเท่าไหร่ แต่คงเน้นไปที่เรื่องสุขภาพ การออกกำลังกาย และอาจมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายครับ AirPods Pro 2 สำหรับ AirPods Pro 2 ก็มีรายงานว่า Apple กำลังพัฒนาอยู่ โดย AirPods Pro 2 คาดว่าจะเน้นไปที่การตรวจวัดสุขภาพ และการแทรกการออกกำลังกาย รวมถึงการใช้ดีไซน์ใหม่แบบไร้ก้าน อุปกรณ์ AR VR สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอย่างอุปกรณ์ AR VR ของ Apple เอง ที่เราอาจจะได้เห็นกันในปีนี้สักที หลังจากที่มีข่าวลือกันมานานพอสมควร อื่นๆ สิ่งที่มีโอกาสจะได้เห็นในปี 2022 นอกเหนือจากอุปกรณ์ข้างต้น ก็อาจมี MacBook Pro รุ่น 14 นิ้วและ 16 นิ้วใหม่ และอุปกรณ์เสริมและอื่นๆ ครับ ที่มาใน 2 5 Mac BlackBerry ประกาศยุติรองรับ BlackBerry OS และ BlackBerry 10 ในช่วงต้นปี 2022 BlackBerry ประกาศเตือนสำหรับผู้ใช้อุปกรณ์รุ่นเก่าที่รันบนระบบปฏิบัติการรุ่นเก่าทั้ง BlackBerry iOS 7.1 และรุ่นก่อนหน้า BlackBerry 10 และ BlackBerry Playbook OS 2.1 รวมถึงรุ่นก่อนหน้า ว่าจะไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติตั้งแต่ 4 มกราคม 2022 เป็นต้นไป BlackBerry บอกว่าตอนนี้การใช้งานอุปกรณ์รุ่นเก่าดังกล่าวจะมีความสามารถจำกัดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi การโทรและรับข้อความ การหยุดสนับสนุนนี้ไปตามยุทธศาสตร์ของ BlackBerry ที่ประกาศเมื่อ 5 ปีที่แล้ว โดยจะเปลี่ยนมาโฟกัสตลาดลูกค้าองค์กรและหน่วยงานรัฐ รวมถึงเปลี่ยนมาใช้ Android เป็นระบบปฏิบัติการหลักที่มา BlackBerry รวมผลิตภัณฑ์จาก Apple ที่ควรจะเลิกจำหน่ายในปี 2022 ในแต่ละปี Apple จะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่น่าสนใจหลายรุ่น ขณะเดียวกันกับผลิตภัณฑ์รุ่นเก่า ถึงเวลาที่ควรจะถูกถอดถอนออกจากตลาดด้วยเช่นกัน และสำหรับปี 2022 จะมีผลิตภัณฑ์ใดบ้างที่ควรจะหายไปจากตลาด เว็บไซต์ 9 to 5 Mac ได้รวบรวมมาให้แล้ว Apple Watch Series 3 2017 สำหรับคนที่กำลังมองหา Apple Watch มาใช้งาน ขอแนะนำให้เลี่ยงซื้อ Apple Watch Series 3 เนื่องจากมีปัญหาใหญ่ด้านการจัดเก็บข้อมูลที่มีขนาด8 GB ทำให้การอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่เป็นเรื่องยุ่งยาก ถึงแม้จะมีรุ่น cellular ที่มีขนาด 16 GB แต่ก็ควรเลี่ยงไปซื้อ Apple Watch SE จะดีกว่า iPod Touch 2019 ถึงแม้ iPod Touch ยังคงมีวางจำหน่ายอยู่ แต่ก็ดูเหมือนเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกลืมไปแล้ว และถึงเวลาแล้วที่ Apple ควรจะมีการอัปเกรดให้จอแสดงผลใหญ่ขึ้น สว่างขึ้น ความจุมากขึ้น กล้องคุณภาพสูงขึ้น โดยรุ่นปัจจุบันมาพร้อมชิป A10 Fusion ที่พบใน iPhone 7 จอภาพ Retina ขนาด 4 นิ้ว กล้องหลัง 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 1.2 ล้านพิกเซล Mac mini 2018 Apple อยู่ในระหว่างนำชิปประมวลผลของตนเองมาใช้กับผลิตภัณฑ์ Mac ดังนั้นการตัดสินใจซื้อ Mac mini 2018 ที่ใช้โปรเซสเซอร์ของ Intel ในช่วงเวลานี้จึงไม่ใช่ความคิดที่ดีนัก เนื่องจากมีโอกาสที่จะหยุดสนับสนุนจาก Apple ในอนาคตอันใกล้ Beats Solo 3 Wireless 2016 เนื่องจาก Apple เป็นเจ้าของ Beats ทำให้ Beats Solo 3 Wireless ถูกรวมอยู่ในรายงานฉบับนี้ด้วย และมีแนวโน้มที่จะถูกถอดออกจากตลาด Beats Solo Pro ด้วยภาพลักษณ์ที่ล้าสมัยไปแล้ว จึงถึงเวลาที่ Apple ควรจะออกรุ่นใหม่มาแทนที่ ที่มาใน 9to5Mac และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ